สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ KoolKaset Today กับนุชคลินิกพืช KoolKaset ค่ะ กระท่อมนะคะ พืชเศรษฐกิจตัวใหม่ที่กำลังเป็นที่นิยมอีกตัวหนึ่งค่ะสำหรับเกษตรกรท่านไหนนะคะที่ยังไม่รู้จักพืชกระท่อม วันนี้เรามีความรู้ดีๆเกี่ยวกับพืชกระท่อมมาฝากค่ะ พืชกระท่อมนะคะ จัดอยู่ในวงเข็มและกาแฟ ในไทยจะมีอยู่ด้วยกัน สามพันค่ะ คือพันธุ์แตงกวา พันธุ์ยักษ์สาใหญ่ และพันธุ์ก้านแดงค่ะ พบมากในป่าธรรมชาติบริเวณภาคใต้ และในบางจังหวัดของภาคกลาง ในส่วนของสรรพคุณค่ะ หากบริโภคกระท่อมในปริมาณที่ต่ำๆ จะออกฤทธิ์ในการกระตุ้น ลดอาการเมื่อยล้า ช่วยทำให้ทำงานได้นานขึ้น นอกจากนี้ยังมีฤทธิ์ระงับปวดได้ค่ะ คล้ายกับการใช้มอร์ฟีนนะคะ แต่ถ้าใช้ในปริมาณที่สูงจะมีฤทธิ์ทำให้กล่อมประสาทและเสพติด ซึ่งเป็นอันตรายต่อร่างกาย ทำให้มีอาการท้องผูก นอนไม่หลับ คลื่นไส้อาเจียน ผิวหนังคล้ำลง ในบางรายนะคะ จะมีอาการซึมเศร้า หรือว่ามีอาการก้าวร้าวร่วมด้วยค่ะ จะมีความกระวนกระวายนะคะ ความดันสูง มีอาการทางจิตร่วมด้วยนะคะ โรคและการดูแลรักษากระท่อมนะคะ พืชกระท่อมที่ปลูกในฝนที่ตกชุก จะเกิดโรคเชื้อราจุดดำ หรือว่าเกิดโรครากเน่า ให้ใช้สารป้องกันโรคที่มีสาเหตุจากเชื้อรา โดยการใช้ร่วมกันกับการผสมน้ำ สารจับใบ ฉีดพ่นทางใบ และราดโคนต้น รวมถึงการจัดการกับแมลงศัตรูพืชประเภทหนอนและเพลี้ยค่ะ พืชกระท่อมจะสามารถที่จะเก็บเกี่ยวได้ตั้งแต่อายุหนึ่งปีขึ้นไป โดยเฉพาะใบแก่ค่ะ แต่ถ้าจะให้ผลผลิตที่เต็มที่ควรที่จะมีอายุ ห้า ปี เก็บเกี่ยวใบได้ต้นละประมาณ หนึ่งกิโลกรัมค่ะ เก็บเกี่ยวได้ทุกๆ สิบห้า วันนะคะ จะเห็นว่าพืชกระท่อมเป็นพืชที่มีสรรพคุณทางยามาก ในอนาคตจะกลายเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญตัวใหม่เลยค่ะ โดยที่จะมีการประเมินแล้วว่าถ้าปลูกกระท่อมหนึ่งไร่จะได้รายได้มากกว่าการปลูกยางพารา สิบ เท่าเลยนะคะ และในขณะนี้ยางพารากิโลกรัมละไม่เกิน สี่สิบ บาท แต่ว่าพืชกระท่อมราคากิโลกรัมละ หนึ่งพัน บาทค่ะ หากท่านผู้ชมท่านใดมีปัญหาอื่นใดในเรื่องการปลูกและการดูแลรักษาพืชกระท่อมก็สามารถที่จะคอมเมนต์หรือว่าทักเข้ามาได้ที่คลินิกพืช KoolKaset ได้นะคะ ติดตามข่าวสารดีๆกับคลินิกพืช KoolKaset ได้ทุกวันที่นี่ทางช่องทาง Facebook เพจคลินิกพืช KoolKaset YouTube Instagram TikTok ฝากกดไลค์ กดติดตามและกดแชร์ความรู้ดีๆแบบนี้ให้คนที่คุณรักด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ